สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่แหลมกกอกในตอนบ่ายๆของวันนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเช้ารื้อนะคะ ตอนนี้คือมุงเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังคาศาลาเล็ก วันนี้ก็มี พี่นิชชาลีนะคะ ร่วมสมทบ สังกะสีนะคะ กับพระอาจารย์500 บาทนะคะ เดี๋ยวแม่แหลมให้ตาสิงห์นำไปถวายพระอาจารย์นะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วมุงเรียบร้อยแล้ว อย่างรวดเร็ว <coughs> ภายในวันเดียว เนี่ยค่ะ มีชาวบ้านมาช่วย เสร็จแล้วค่ะ มีกลับแล้วบางส่วน เดี๋ยวก็กินข้าวกินอะไรก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ นะคะ เดี๋ยวให้ตาสิงห์นำไปถวายพระอาจารย์อะ โน่นนะคะ พระอาจารย์อยู่โน่นนะเปิ้นมากละ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เมื่อเช้ารื้อนะคะ วันนี้มุง นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ มุงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ บริเวณวัด ร่มรื่นนะคะ ปีที่แล้วตรงนี้จะมีรังต่อ กินข้าวก่อนบ่ ฮะ เรียบร้อยนะคะ เป็นสีแดง เป็นซิงค์นะคะ เป็นอลูซิงค์ เดี๋ยวนี้ สังกะสีแบบแต่ก่อนจะไม่ค่อยใช้แล้ว แบบนี้น่าจะทนกว่าหรือเปล่า แล้วแต่ความหนา ของ อะไรอลูซิงค์เนาะ หลังคาเหล็ก มีหลายขนาดของความหนา เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุสาธุสาธุกับพี่นิชลีนะคะ สมทบ สังกะสีกับพระอาจารย์เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ สาธุสาธุสวัสดีค่ะ